กล้องจับมาที่ผู้รักษาประตูนะครับของกรุงเทพคริสเตียนครับศุภณัฐสุดาทิพย์ครับวันนี้ตามรายงานเขาสวมถุงมือรุ่นพิเศษนะครับ แบรนด์ของ V Premium นะครับเป็นรุ่นใหม่ที่ เอามาเปิดตัวในเกมวันนี้ให้กับศุภณัฐสุดาทิพย์ที่สวมใส่เป็นคนแรกเลยครับ และมีเป็น
แล้วเสียบอลกลางทางครับพิรทัศน์แพรพันธ์ก็โดนล้มตัวขวางไว้ได้ครับไม่ฟาวล์สุกุหลาบมาใหม่เศรษฐวุฒิยิงเรียดเข้ามือผู้รักษาประตูครับศุภณัฐสุดาทิพย์ครับ
ได้รับบอลแล้วนะครับศุภณัฐสุดาทิพย์ แต่ก็ยังไม่ เกินความสามารถของเขาครับจังหวะเซฟจังหวะนี้ของศุภณัฐ หญิงลูกเลียดนะครับเศรษฐวุฒิพงษ์จิตสุภาพ ออกไปด้านข้าง เปิดมาหน้าประตูครับ บอลไปเข้ามือของศุภณัฐ
แล้วออกเร็ว โชคชัยโต๊ะยะเลโชคชัยโยกแล้วฉีดยาขึ้นมาไม่ดีครับบอลสองยังเป็นสุกุหลาบเก็บได้บอลเอกครอสเข้าไปในกรอบเขตโทษศุภณัฐสุดาทิพย์ออกมาคว้าไว้ได้ครับเรียกเสียงเฮจากแฟนๆกรุงเทพคริสเตียนครับ
ขวาอยู่มือเลยครับจังหวะนี้ อิรฟานเท้าซ้ายปั่นแล้วโอ้โห ปัดไว้ได้ครับ นี่แหละครับ ถุงมือรุ่นพิเศษที่ เอามาให้ศุภณัฐใช้ในเกมนัดชิงชนะเลิศครับ ปัดเอาไว้ได้ครับ
มันไปกลางประตูไปหน่อยครับศุภณัฐสุดาทิพย์ก็เลยปัดไว้ได้ครับด้วยมือขวามือเดียวเลยครับแต่ทิ้งน้ำหนักไปทางขาซ้ายแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งน้ำหนักไปเต็มที่ครับทำให้ยังปัดได้ครับ
เนี่ยครับผมต้องจับถุงมือนะครับแบรนด์ V Premium นี่ปัดดีจริงๆเติม กีรติดึงกลับมามองหาเพื่อน พลิกกลับไปครับกีรติยิงยักษ์ติดเซฟครับโอ้โห
สายมุมแคบของกีรติคำแปงครับก็ยังติดเซฟศุภณัฐสุดาทิพย์ครับขออภัยครับเป็นอิรฟานมะกุลครับตัวสำรอง วนกลับมาเหมือนจะไหลให้เพื่อนครับแต่โยกกลับไปทางซ้ายนะครับแล้วก็กดด้วยซ้ายข้างถนัดเลยครับแต่ยังถูกปฏิเสธโดยคนนี้ครับศุภณัฐสุดาทิพย์ครับ
โอ้ครึ่งหลังนี่ได้ออกแรงเยอะเลยครับศุภณัฐ เนี่ยครับยิงมุมแคบนะครับอิรฟาน
เรียวแรงยังดีครับอิรฟานมักกุลครับ เอาครับเตะมุมของสวนกุหลาบครับเปิดโค้งไปก็ยังไม่เหม่อครับ ศุภณัฐสุดาทิพย์กลายเป็นครึ่งหลังเนี่ยงานชุกซะแล้วครับ
โอ้ยังยืนตำแหน่งแล้วก็สมาธิดีครับศุภณัฐสุดาทิพย์